2 สถานะได้รับเงินรวดเดียว 10,000 บาท เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม เพจถามตอบปัญหามาตรการเงิน 5,000 บาท โดยโพสต์ข้อความระบุว่า หากท่านขึ้น 2 สถานะคือได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ รอระบบโอนเงินเข้าบัญชีให้ตามที่ลงทะเบียนไว้ครับ เริ่มจะทยอยโอนเงินให้อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม เป็นต้นไป โดยทบยอดเงินรวมให้ 2 เดือน 10,000 บาทนะครับ รอสถานะเปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีเขียวนะครับ พร้อมระบบจะแจ้งวันที่ที่ทำการโอนเงินให้ เหมือนในตารางสีฟ้า หลังจากนั้นรอระบบโอนเงินให้ตามวันที่แจ้งได้เลยครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 63 ธนาคารกรุงไทยโอนให้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่มีบัญชีกรุงไทยจำนวน 100,000 ราย ธนาคารอื่นไม่มีการโอนเงินวันนี้ วันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคม 63 จ่ายอีก 100,000 รายเฉพาะธนาคารกรุงไทย ส่วนวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนเงินให้ครบ 1 ล้านราย และที่เหลือจะโอนเงินภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ รวมแล้ว 2.4 ล้านคน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ